หน่วยอากาศน่ารู้ เรื่องประโยชน์ของอากาศ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเก๋เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ มาท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ลม ลมคืออากาศ ต้องการที่อยู่ ถ้าเป่าฟองสบู่ ก็ลอยฟูฟ่อง เป่าลูกโป่งพอง น่าลองน่าเล่น แสนสนุกทุกเย็น ได้เล่นลมเอ่ย จากคำคล้องจอง เด็กๆคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับอากาศ อากาศเป็นสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเรา ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น โปร่งใส เราจึงมองไม่เห็น แต่เราสามารถรับรู้ได้เมื่อมันมากระทบกับร่างกาย หรือได้ยินเสียงในวันที่มีลมพัด และอากาศนั้นมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว เรามาดูกันเลยค่ะ อากาศคือสิ่งที่คน สัตว์ พืช หายใจเข้าไปเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ เด็กๆลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก รู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีอากาศก็จะทำให้เราตายได้ เมื่ออากาศเคลื่อนที่ เราจะเรียกว่าลม ทำให้สิ่งที่เปียกอยู่แห้งเร็วขึ้น ช่วยให้เราเล่นว่าว เล่นกังหันได้สนุก ทำให้เรือใบแล่นได้อีกด้วย ใช้สูบเข้าไปในยางรถยนต์ทุกชนิด ทำให้ลูกโป่งและบอลลูนลอยได้ เด็กๆเห็นไหมคะว่าอากาศมีประโยชน์มากมายเลย และวันนี้คุณครูก็มีการทดลองเกี่ยวกับอากาศมาให้เด็กๆได้ทดลองกัน ไปทดลองกันเลยค่ะ การทดลองเรื่องอากาศกักน้ำไว้ได้ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแก้วน้ำ กะละมังสำหรับรองน้ำ น้ำสะอาด กระดาษ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเทน้ำลงไปในแก้วค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเต็มแก้ว จากนั้นนะคะ ให้นำกระดาษมาปิดที่ปากแก้วค่ะ ต่อมานะคะ คว่ำแก้วลงค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น 1 2 3 เป็นไงบ้างคะ เด็กๆเห็นอะไรเอ่ย กระดาษลอยได้ใช่ไหมคะ ที่กระดาษสามารถลอยอยู่บนปากแก้วได้นั้นเป็นเพราะว่าแรงดันอากาศที่อยู่ภายนอกนั้น มีมากกว่าแรงดันอากาศที่อยู่ภายในแก้วจึงทำให้กระดาษติดอยู่ที่ขอบแก้วและน้ำไม่หกออกมาจากแก้วนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำการทดลองง่ายๆได้ที่บ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย